มาเด้อจ้ากินต้มมาม่าใส่แว่นตาเหรอที่นี่ เฮ้ย แว่นตาเป็นไหม กันแดดกันแดด <laughs> แว่นตากันแดดอย่างดี ใส่แว่นตาแล้วก็เหลียวบ่เห็นเส้นมาม่าโอ๊ยถอดแว่นตาออกซะกันดอก นะ <laughs> ถอดแว่นตาออกซะกัน มันเป็นมืดๆเนี่ยมันบ่เห็นความงามของเส้นมาม่า <laughs> เส้นใดเป็นตาแซ่บก็จะตักกินก่อนบัดนี้ <laughs> ทุกเส้นก็คือทอทอกันนั่นล่ะ <laughs> ทำมาติ ทำตีทำทานะ นมนุษย์ เคี้ยวช้าๆนะคะ เคี้ยวเร็วไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นฮอทดอก ถ้ามีแต่เส้นมันดูดจูบดูดจูบเลย <laughs> มันเป็นฮอทดอกก็ต้องเคี้ยวก่อนเพราะว่ามันเป็นเนื้อ มาเด้อแซ่บๆจ้ะ